ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอนำเสนอสถานการณ์ตลาดแรงงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์การว่างงานและการเลิกจ้าง มีผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน และมีผู้ประกันตนมาขึ้นทะเบียนขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดแปดสี่ เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนพบว่ามีผู้ขอรับประโยชน์ทดแทน ลดลงร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง โดยสาเหตุการว่างงานคือการลาออกจากงาน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน การเลิกจ้าง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน และสิ้นสุดสัญญาจ้าง สามร้อยสี่สิบ คน ภาวะความต้องการแรงงานนายจ้าง สถานประกอบการ แจ้งความต้องการแรงงาน เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อัตรา อุตสาหกรรมที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุดอันดับแรกคือ การผลิต สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก อัตรา การขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์และจักรยานยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด อัตรา อาชีพที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุด หนึ่ง แรงงานด้านการประกอบ หกร้อยสิบ อัตรา สอง ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิค สามร้อยห้าสิบสอง อัตรา อุตสาหกรรมที่มีความต้องการมากที่สุด หนึ่ง การขายส่งยกเว้นยานยนต์และจักรยานยนต์ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า อัตรา สอง การผลิตเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ห้าร้อยหกสิบสอง อัตรา ผู้สมัครงานที่มาใช้บริการกับกรมการจัดหางาน ผ่านสำนักงานจัดหางานจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน การบรรจุงาน สองพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน ตำแหน่งที่มีผู้สมัครงานและบรรจุงานมากที่สุดคือ หนึ่ง แรงงานบรรจุผลิตภัณฑ์ สอง แรงงานด้านการประกอบ ความต้องการแรงงานพบว่านายจ้างสถานประกอบการ ต้องการแรงงานประเภทไม่ระบุเพศมากที่สุด รองลงมาเพศชาย ช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี มีโอกาสได้งานทำมากที่สุด และเมื่อจำแนกตามวุฒิการศึกษา ระดับมัธยมศึกษามีโอกาสได้งานทำมากที่สุด รองลงมาระดับปวส การไปทำงานต่างประเทศของแรงงานไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ สิบสามจุดสี่สอง จังหวัดที่มีแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศมากที่สุด คือจังหวัดอุดรธานี นครราชสีมา สกลนคร ประเทศที่มีแรงงานไทยไปทำงานมากที่สุด คือไต้หวัน ประเทศอิสราเอล สาธารณรัฐเกาหลี ตามลำดับ การทำงานของคนต่างด้าว จำนวนคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากข้อมูลเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้า คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบห้าจุดสองห้า จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว สี่ สัญชาติ คือลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จำนวน เจ็ดหมื่น สองพันแปดร้อยสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ของคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานคงเหลือ จังหวัดที่มีคนต่างด้าวคงเหลือมากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี ตามลำดับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ